เซลล์จ๊ะเอ๋ฟอร์ดแจกแหลกนะครับผมวันนี้เราก็มีรถมารีวิวนำเสนอนะครับผม กับรถตัว Open Cab นะครับผมตัวนี้เป็นตัว เอ็กซ์ แอล ที นะครับผมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม ตัวนี้นะผม ราคาอยู่ที่เอ่อ เจ็ดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับผม สำหรับเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้จะจะอยู่ที่ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับผม กับตัวนี้นะครับโปรโมชั่นนะครับผมวันนี้เราแต่งให้กับลูกค้าในชุดของ ตัวหน้า แรพเตอร์นะครับผม โดยที่เปลี่ยนทั้งกระจังหน้าและก็ตัวกันชนด้านหน้าเลย แล้วก็ เปลี่ยน อุปกรณ์แต่งเพิ่มเติมให้รอบคันนะครับผมเดี๋ยวลอง ไปดูรอบๆคันก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาอธิบายนะครับว่าชุดแต่งแต่ละชิ้นมีอะไรบ้างนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปดูรอบๆคันนะครับผมรบกวนช่วยกดแชร์กดไลค์และกดติดตามให้นิดนึงนะครับผม ถ้าลูกค้ากดแล้วก็ตามไปดูกันเลยนะครับ ดูรอบๆคันกันมาแล้วใช่ไหมครับผมเดี๋ยวทีนี้เรามาดูนะครับผมว่าชุดแต่งแต่ละชิ้นนั้นมีอะไรบ้างนะครับผม ลองเข้ามาดูใกล้ๆเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ด้านบนฝากระโปรงนะครับผมตัวนี้นะครับผมเราติดสกู๊ปให้กับลูกค้านะครับผมตัวนี้เป็นสกู๊ปทรงเตี้ยนะครับผมสกู๊ปจะมีทั้งสามแบบนะครับผม ทรงเตี้ยทรงสูงแล้วก็เป็นทรงของรูปแรดนะครับผมอ่าแบบนี้ก็เป็นทรงเตี้ยนะครับผม ตัวนี้เราทำเป็นสีดำด้านนะครับผมเพื่อที่จะได้ตัดกับตัวรถนะครับผม แล้วก็ต่อมานะครับผมก็เป็นตัวครอบไฟหน้านะครับ ที่เราติดเพิ่มเติมให้กับลูกค้า แบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็ตัวกระจังด้านหน้านะครับผมที่เราเปลี่ยนใหม่ให้กับลูกค้าจากเดิม ที่มาจากโรงงานตัวนั้นนะครับผมเราถอดออกเราเปลี่ยนเป็น ทรงของแรพเตอร์นะครับผมเพื่อให้รับกับตัวบอดี้กันชนด้านล่างนะครับผมที่เราเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่ด้วยเช่นกัน เป็นในด้านของตัวกันชนหน้าแบบแรพเตอร์นะครับผมตัวนี้เห็นไหมครับ อ่าตัวนี้นะครับผม แล้วก็มีตัวกัน แข้งด้านล่างอยู่นะครับผมเช่นเกิดเช่นเช่นกันนะครับตัวนี้ ต่อมาในด้านของตัวข้างตัวรถนะครับผมข้างตัวรถเราก็จะติดคิ้วล้อหกนิ้วแบบที่ไม่มีหมุดนะผมตัวนี้ของ เป็นของแบบ แรพเตอร์ เลยเหมือน แรพเตอร์ เปียบเลยนะผมจะไม่มีหมุดแล้วก็ตัว ครอบโลโก้ด้านข้างนะครับผม ตัวนี้ตัวนี้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมพวกกระจกหรือว่ามือจับของตัวรุ่น เอ็กซ์ แอล ที จะเป็นสีดำเงามาจากโรงงานแล้วตัวนี้ จากนั้นเราได้ทำการเปลี่ยนล้อนะครับผมล้อแม็กจากเดิมที่มาจากโรงงานเราทำการ turn นะครับผมแล้วก็เปลี่ยนเป็นล้อแม็กแบบออฟโรดนะครับผมสไตล์ แบบลุยๆให้กับลูกค้านะครับผมพร้อมกับยาง ที่เป็น all terrain นะครับผมตัวนี้ล้อแม็กนะครับผมสำหรับลายนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น ลายดอกไม้ลายหยดน้ำหรือว่าลายอะไรก็ตามนะครับผมที่ลูกค้าต้องการนะผมก็ลองเสนอเซลล์เข้ามานะผมแล้วก็เราก็จะ ช่วยตอบให้ลูกค้าว่าได้หรือไม่ได้อะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะครับผม ต่อมาในด้านของตัวสติกเกอร์ตัวสติกเกอร์ลูกค้าก็ไม่ได้ชอบแบบติดเยอะนะผมก็เป็นแบบลายสาดโคลนนิดๆนะครับผมตัวนี้อ่า แล้วก็ติดเบ้ากันรอยมือเปิดที่ประตูให้นะครับผมตัวนี้ พร้อมกับติดกันสาดนะครับผมตัวนี้เป็นกันสาดแท้ของศูนย์แล้วก็ติดตัวราวหลังคาด้านบนให้ พร้อมกับติดฟิล์มเซรามิกให้รอบคันนะครับผม ด้านตัวท้ายนะครับผมด้านท้ายรถตัวนี้ก็ คิ้วล้อเช่นกันแล้วก็ตัวครอบฝาถังน้ำมันนะครับผมตัวนี้ ตัวส่วนตัวกระบะกระบะก็จะติด roll bar นะครับผมตัวนี้เป็น roll bar เหล็กนะครับผมของ Outlander พร้อมกับติด Max Liner นะครับผม ให้กับลูกค้าตัวนี้เป็นอุปกรณ์เดิมของลูกค้านะครับผม มาดูในด้านของด้านท้ายฝาท้ายกระบะรถเลยนะครับผม ตัวนี้เราติดสติกเกอร์ให้กับลูกค้าพร้อมกับติดตัว เบ้านะผมรองมือเปิดนะผมให้กับลูกค้าด้วยเช่นกัน แล้วก็ ทำการครอบไฟท้ายให้กับลูกค้าด้วย ตัวนี้กันชนท้ายเราถอดของเดิมออกแล้วก็เปลี่ยนเป็นกันช้าเอ่อกันชนท้ายแบบสไตล์ออฟโรดเพื่อให้เข้ากับตัว ชุดด้านหน้านะครับผมที่เป็นของ Raptor นะครับผมตัวนี้ ตัวกันชนท้ายที่เราเปลี่ยนให้นะครับผมจะมีตัวที่ใส่เซ็นเซอร์ ทั้งสี่จุดเหมือนเดิม ก็ยังอยู่ครบนะครับผมใช้งานได้เหมือนเดิมปกติลูกค้าไม่ต้องกลัวนะครับผม ตัวนี้กันชนท้ายมีห่วง ลากจูงให้ด้วยนะครับผมตัวนี้อ่า ไปดูภายในกันนะครับผม สำหรับตัว สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมภายในเห็นไหมครับจะเป็นเบาะหนังตัวนี้ อ่าแบบนี้เลยนะครับผมตัวนี้แล้วก็จอนะครับผมเห็นไหมครับ อ่าแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมตัวนี้ ลูกค้าคุ้มมากเลยนะครับผม อ่า เป็นยังไงบ้างครับก็ดูชุดแต่งรอบๆคันกับตัว เอ็กซ์ แอล ที นะครับผมอ่า Open Cab นะครับผมตัวนี้ ก็ เครื่องยนต์ก็ถือว่า อัตราเร่งดีนะผมก็ใน เครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตร แล้วก็ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้ากับเกียร์ หก สปีดนะครับผมตัวนี้ ก็ถือว่าน่าใช้มากนะผมในราคานี้แล้วก็แถมมีชุดแต่งให้กับลูกค้าด้วย ถ้ายังไงนะผมลูกค้าท่านใดนะครับผมที่สนใจ นะครับผมอยากจะเป็นเจ้าของรถยนต์ Ford นะครับผมไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดก็ตามนะผมก็สามารถ ทักเข้ามาได้ทางช่อง YouTube หรือว่าจะเป็นทางเพจฟรีดาวกระบะ Ford Ranger นะครับผม หรือว่าจะ โทรเข้ามาหรือ add LINE เข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ แปด เจ็ด นะครับผม ผมเซลเอนะผมยินดีแนะนำและให้คำปรึกษานะครับผมลูกค้าทุกท่านนะครับผม ก็ ปรึกษาได้ทุกอาชีพนะครับผมก็ เรายินดีบริการนะครับผมถ้ายังไงชอบคลิปนี้หรือว่าถูกใจนะครับผมก็ฝากรบกวนกดแชร์กดไลค์แล้วก็กดติดตามให้นิดนึงนะครับผมเพื่อว่า ผมจะได้ทำหรือว่าพัฒนาคลิป หน้าให้ดีๆต่อๆไปนะครับผม ถ้ายังไงคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยว เราไว้เจอกันใหม่คันหน้าคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ